จากคราวที่แล้วที่เราได้ไปเล่นล้อเดียวที่พุทธมณฑลโดยเราให้หยางทีมงานของเราฝึกเล่นที่ลานจอดรถด้านหน้าพุทธมณฑลวันนี้เราจะเข้าไปเล่นกันข้างในไปถึงป่าไผ่สวนเวฬุวันข้างในเลยเดี๋ยวดูซิว่าวันนี้เราจะเจอกับอะไรบ้างและที่สำคัญภารกิจเราจะสำเร็จหรือไม่ไปชมกันได้เลยครับ
สี่ห้าอุ้ยจระเข้ ไปไปเลย
น้องมาทำอะไรนะครับ
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ถึงพุทธมณฑลแล้วครับก็กำลังลากล้อเดียวหนักด้วย
กิโลครับกิโล
ลงจากรถ นะครับ
นี่อันจิ๋วดูไปสู้
ถ้าผู้ชมจำได้สองคลิปที่แล้วเราอยู่แค่ข้างหน้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
โอ้ย
ลึกๆพุทธมณฑลนี่ หลายกิโลอยู่ครับไม่รู้ว่า ล้อเดียวเรา
ล้อเดียวเซอร์ถึงอยู่แล้วแหละ
แบตจะพอ
แต่ผมมันไม่ถึงแน่
ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูครับไป
เอ้ยเฮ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 ้ย นี่ผมเร็วสุดได้แค่นี้เหรอเนี่ย
ที่พุทธมณฑลเนี่ยก็ดูจะเห็นที่นั่งพักเป็นระยะระยะนะ เรามาเที่ยงวันนะครับผู้ชมครับเรากลัวว่าตอนเย็นมันจะมืดพอมาเที่ยงวันปุ๊บก็ร้อนจี๋แล้ว ถึงครึ่งน่าจะเกือบถึงครึ่งแล้วยังไม่ถึงครึ่งดีเกือบเกือบแล้วแต่ว่าประเด็นคือตอนเนี้ย เรามากลางวันใช่ป่ะมันยังไม่น่ากลัวคราวที่แล้วผู้ชมมัสยอดมาตอนเย็นๆใช่ไหมแล้วแบตแบตมันหมดแบตหมดแล้วมืดมากน่ากลัวมากอยากจะบอกว่าช่วงมากลางวันเนี่ยแหละดีละแต่ว่าข้อเสียคือมันร้อนอย่างที่บอก
นี่ไนท์ซาฟารีตัวแรก นี่หลงมาครับ
ไม่หลงครับ
แน่ใจนะครับ อ่าลวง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 
อันนี้เราจะพยายามตีโค้งนะครับแต่ว่าก็ล่วงนะครับผม
ไปไปเลย
น้องมาทำอะไรนะครับ
ขี่วนๆตรงนี้ครับ อะไรนะ
ขออนุญาตยังมาถ่าย
ขอบคุณครับ
นะครับ สี่ห้าอุ้ยจระเข้ เห็นปากไหมครับเห็นปากไหมครับ นี่ อุ้ยมาซื้อนี่อะไรอ่ะ ไปดูไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่เข้าไม่ได้
อ๋อเหรอ
มันเป็นสถานที่เลี้ยงสุนัข
โอ้ถ้าเข้าไปก็โดนหมากัดตายเลยอะ
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ตกใจหมด
ถ้าอยู่ถ้าถ้าอยู่ตรงเนี้ยอ่ะลองกล้องลองจับไปก็ได้ เนี่ยถ้าผ่าน
ขาสั่นแล้วเนี่ยมาเซอร์นี่พูดจริง
เห็น
จริงปะเนี่ยครับ แล้วในหมาไม่เห็นมีเสียงเห่าเลย
แต่คนส่วนใหญ่
ค่อนข้างเริ่มเปลี่ยวเปล่าแล้ว เจอน้องหมาแล้วหนึ่ง แต่มันอยู่ข้างหน้านะ โว้วอะไรเนี่ย
เราเจอหมาแล้วเราก็เจอทางที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆมันก็ไปแล้วล่ะ
มันจะอยู่ตรงนู้น มันไม่ไปมันนอนอยู่ตรงกลางจะไปช้าได้ไหมอะ
ดูดิดูดิดูดิ
ซึ่งคนเห็นไหมมันอยู่นั่น
หมาหมาหมามันหมามันฉลาดนะมันไม่นอนกลางแดดมันนอนในร่ม ข้างหน้ามีป่าไผ่ผู้ชมเห็นไหมข้างหน้ามีป่าไผ่นะ
ขาสั่นจริงอันนี้สั่นอันนี้สั่น
ป้ายป้ายโชว์
ว้าว ผมพูดเยอะผมขาสั่นมาก ดูดิสั่นมากเลยอะ เลยอะ เห็นว่านี่ต้นไผ่ มันไผ่หมดเลย
ตอนนี้นะครับก็มาถึง ซุ้มไผ่แล้วนะครับซุ้มใครเข้ามาถึงข้างในเนี่ยสวยมากเลยเขาเรียกว่าเวรุวันสวยมากเป็นซุ้มมันเหมือนเป็นโค้งมาเลยครับสวยมาก แล้วเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะเดินทางไปต่อครับผม
ซึ่งไม่ลองปีนขึ้นไปบนต้นไม้เหรอ
อ๋อมันปีนไม่ได้ครับผม
เนี่ยต้นเนี้ย <laughs> ยังสั่นอยู่อีกขาขาสั่น รู้สึกที่นี่ไม่ปลอดภัย เสื้อทางออกมันต้องทางซ้ายนะครับ
ตอนนี้อยู่ ในดงไผ่เลยครับสวนเวรุวันตอนนี้พักแป๊บหนึ่งเพราะว่า อ่าตากล้องเมื่อยมือนะครับขาก็สั่นด้วยขาสั่นไม่ได้หนักอุปกรณ์นะกลัวหมาข้างๆนี่เป็นน้ำสวยมากบรรยากาศดีมากๆเลย
สั่น โอ้นี่น้ำเหรอเป็นแท่งเลยครับ
น้ำ เป็น ทางน้ำแบบยาวมากเลยแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ
ฮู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 
ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ
โอ้เสียงดังจัง เฮ้ยซื้อได้ยินปะอบ อ๋อถ่ายรูปไหมถ่ายรูป
ไม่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 
อ่า อ่าไม่แต่ว่าชูนิ้วแล้ว โอ้ถ้าเกิดเดินเข้ามานี่ผมว่า
ข้างหน้าเราต้องถอยก่อน
โอ้เอาแล้ว เซอร์เต็มเลย
ผู้ชมดูหน้าผู้ชมดูหน้าผู้ชมดูหน้า ผู้ชมดูหน้าเรามีญาติร่วมโลกอยู่เพียบเลย
ไหน
<laughs> เราต้องหาทางออกทางอื่นแล้วครับผม
ผมว่าต้องวนไปทางโน้นนะเซอร์ ผมรีบสุดๆแล้ว
ตัวนี้เขาน่ารักครับเขาเขาไม่เขาไม่ทำอะไรเราเขานอนนิ่งๆ
อืมผมไม่กัด แต่สองตัวเมื่อกี้ดูท่าทางพร้อมขย้ำเลย
แต่แต่ แต่สองตัวเมื่อกี้ที่เห็น ท่าทางจะเอาจริงนะ <laughs> จ้องตาเขมึง <laughs> ตอนนี้นะเราผ่านป่าไผ่ไปแล้วไฮไลท์นะ
เฮ้ยงู จริงจัง
ไหนไหนไหน
งูนี่ไง
ไหน
งูไปเร็ว
อ๋อนี่งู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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นงู
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้ยเร็วมากเร็วมาก เร็วมาก ไหน
งูไปเร็ว
อ๋อนี่งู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  เห็นไหมเห็นไหม วันนี้ถามว่า happy ไหมก็ happy ดีนะครับ อากาศดีแล้วก็แต่ร้อนไปหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้
ก็แบตจะหมดแล้วครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแบตเหลือเท่าไหร่นี่นี่นี่
นี่เนี่ยนี่นี่ท่ายืน
นี่ยี่สิบเก้าเห็นไหมครับ
ไม่เห็นอะไรเลย
มันไม่โฟกัสไหมครับ
เราเข้าไปตอนวันเที่ยงครึ่งออก
ตอนนี้ออกมาสองโมงโอ้ก็เข้าไปชั่วโมงครึ่ง
บ่ายสอง ก็ชั่วโมงครึ่ง ก็โอเคนะครับวันนี้
อุ้ยเสื้อข้างบนดิขึ้นมาหันไปหันไปหันไปหันเลยหันเลยใช่หันเลย
ดูนกเต็มไปหมดเลย
เห็นหรือเปล่า
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับธรรมชาติบำบัดที่พุทธมณฑลนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่อง ACT Louis Marie ให้เราด้วยครับ บ๊ายบายครับ
ให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บ้างนะครับ
ได้ครับ บ๊ายบายครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกมาเซอร์บอกคนดูครับ
<laughs>